ถามกันเข้ามามากว่า as same as มันแปลว่าอะไร มันใช้ยังไง รู้สึกเห็นหลายที่ เห็นบ่อยจัด
ใครถามมึงวะ เออแต่ช่างแม่งเหอะ กูอยากรู้ก็ได้
วันนี้จะมาอธิบายให้ชัดเจนกันไป โดย Ajarn Pie ไอเอล แปดจุดห้า
ไอเอลแม่งคืออะไรวะ แต่เอาเหอะ ตัวเลขมึงเยอะชนะป๊อกแปด กูเชื่อมึงก็ได้
ก่อนอื่นไปดูว่า as จุดๆ as มันแปลว่าอะไร ส่วน same มันแปลว่าอะไร ก็อย่างที่เห็น as จุดๆ as แปลว่าเหมือนหรือเหมือนเหมือน หรือพอๆกัน ส่วน same ก็แปลว่าเหมือน
เออ ไม่ต้องบอกหรอก อันนี้แม่งง่าย ใครๆก็รู้
ไปดูตัวอย่างประโยคกันหน่อย ถ้าอยากบอกว่าโทรศัพท์ของฉันดีพอๆกับของคุณเลย เราอาจจะบอกว่า My phone is as same as yours หรือถ้าอยากบอกว่ารถของฉันดีเหมือนกับรถคุณเลย เราอาจจะบอกว่า My car is good as same as your car แบบนี้มันจะถูกหรือเปล่า
อ้าว มึงถามกูทำไม ไหนมึงบอกจะสอน
บอกให้ก็ได้ แบบนี้มันก็จะไม่ถูก ทำไมนะเหรอ ก็เพราะว่า as กับ as ก็แปลว่าเหมือน ส่วน same ก็แปลว่าเหมือน ดังนั้นถ้าบอกว่า My phone is as same as yours จะได้ความหมายเหมือนกับพูดคำว่าเหมือนเหมือนเหมือนสามครั้ง มันจะซ้ำซ้อนจนเกินไป
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ดังนั้นด้านล่างถ้าบอกว่า My car is good as same as your car ก็จะเหมือนกับบอกว่ารถของฉันดีเหมือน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 กับรถของเธอ มันก็จะซ้ำซ้อนเกินไป
อ๋อ กูว่ากูเก็ต
ทีนี้ไปดูตัวอย่างที่ถูกของการพูดสองประโยคเมื่อกี้กัน เราควรจะพูดแบบนี้ My phone is the same as yours และ My car is as good as your car ก็จะเป็นวิธีการพูดที่ถูกต้อง
เออว่ะ ฟังดูดีจริงๆด้วย ว่าแต่ทำไมสำเนียงเป๊ะ
ไปดูอธิบายเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อย
ไม่ต้องก็ได้ มึงเริ่มเยอะแล้ว แรมกูเริ่มเต็ม
เอาเหอะน่าดูดูไปเหอะ ทำสไลด์มาแล้ว
เออเออ กูดูก็ได้วะ
ถ้าเราจะใช้โครงสร้าง as จุดจุดจุด as ให้ถูกต้อง ให้ใช้แบบนี้ as บวกกับ adjective หนึ่งตัว หรือ adverb หนึ่งตัว และ as อีกตัว จะได้ความหมายว่า เหมือนเหมือนกับความหมายของ adjective ตัวนี้ หรือความหมายของ adverb ตัวนี้ ไปดูตัวอย่างประโยคกันนิด
เมื่อไหร่จะจบวะ
ถ้าเราจะบอกว่า แมวของคุณ ขอโทษพูดผิด แมวของฉันตัวใหญ่พอๆกับหมาของคุณ ให้เราพูดว่า My cat is as big as your dog จะเป็นการสื่อความที่ถูกต้อง ลองไปดูตัวอย่างของ adverb กันบ้าง ถ้าเราจะบอกว่า คุณต้องถือมันอย่างระมัดระวังมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ให้พูดว่า you have to handle it as carefully as possible ก็จะได้ความหมายที่ถูกต้องเข้าใจหรือยัง
เออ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 เข้าใจก็ได้วะ เดี๋ยวมึงไม่จบ
ดังนั้นบทสรุปคือ as same as ไม่ใช้ เห็นที่ไหนก็คือผิด
อ๋อ แล้วทำไมมึงไม่เริ่มด้วยประโยคนี้ บอกกูแต่แรก กูก็ไม่ต้องดูตั้งหลายนาที
ถ้าดูแล้วชอบใจได้ความรู้แล้วแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe กดนี่กดนั่นกดทุกอย่างให้เราด้วยยกเว้นกดโกรธขอบคุณมากครับ